ดราม่าเรียกสอบดารา ชาวเน็ตรัวมือ มดดำกรรชัย พูดแทนใจทุกคำ กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้การจับตามองและวิพากษ์วิจารณ์ทันที หลังนายสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร และอดีตผู้สมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ได้ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการการติดตาม กำกับดูแลตรวจสอบ กรณีการ call out ของดารานักร้อง และผู้มีชื่อเสียงเกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์ พรกสถานการณ์การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพรบโรคติดต่อ ด้านมดดำคชาภาที่ลือว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ดาราที่อาจถูกเรียกสอบเปิดเผยผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ที่ออกอากาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าอยากจะเรียนนะคะ พวกเราดาราใครจะหาว่าหิวแสง แต่ตอนนี้ทุกคนเราพยายามช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ช่วยเท่าที่จะช่วยได้นี่แหละอย่าเอาเวลาให้เราไปนั่งสอบสวนเลยครับ เพราะอย่างน้อยวันนึงเราได้แจกถุงยังชีพช่วยคนหนึ่งคนก็ยังดี ยังมีประโยชน์มากกว่าเอาตรงๆ พูดจากใจ แต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ยังไง วันนี้เราช่วยใครได้ก็ช่วยกันดีกว่า ด้านหนุ่มกรรชัยตอบกลับว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การช่วยไม่ช่วย เพราะทุกคนก็ช่วยอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือวิธีการที่จะให้ตำรวจมาตรวจสอบคนที่จะออกไป call out ผมว่ามันเป็นการเบียดบังสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ถ้าเราพูดด้วยเหตุผล ถ้าหากว่านักแสดงที่ออกมา call out พูดด้วยเหตุผลของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ เพราะเขาก็มีการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์คนหนึ่ง และเขาก็แค่รู้สึกว่าทำไมตัวเขาเอง คนที่เขารักเขาห่วงใย ถึงยังไม่ได้วัคซีนที่เขาต้องการ หรือทำไมถึงได้วัคซีนที่เขารู้สึกว่ายังไม่แฮปปี้ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูด แล้วจะผิดตรงไหน รถเมล์คนึงนิดบอก เขาก็มองในสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของแต่ละคนนั่นแหละถูกไหม มดดำบอกว่าเอาง่ายๆ แค่วันนี้เราเห็นคนตายอยู่บนท้องถนนทุกวัน ถามจริงๆเหอะไม่เศร้ากันหรอแค่นั้นเอง ทุกวันนี้เราเห็นข่าวคนที่ตายวันหนึ่งต้องเอาศพออกจากบ้าน วันนี้ไดไดอาน่าโทรมาบอกเนี่ย คนกำลังจะตาย ตายพร้อมคุยโทรศัพท์กับได คือมันเศร้ากันพอแล้วหรือเปล่า อย่าทำเรื่องที่มันเศร้าไปมากกว่านี้ไหมอะ อะไรที่ช่วยกันได้คนละไม้คนละมือดีกว่า ยิ่งคนที่เขามีชื่อเสียงทุกคนเขาก็ช่วยแล้วในวันนี้ แต่ช่วยในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง และบางทีช่วยก็ไม่จำเป็นต้องออกมาพูดด้วยซ้ำไป ด้านชาวเน็ตแห่ถูกใจคำพูดของทั้งมดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัย ลั่นพูดแทนใจอีกแล้ว